เป็นอาหารไทยชาววังที่แบบไม่ได้มีดีแค่รูป เธอดูดิ เขาเอากุ้งมาแต่งแบบนี้อ่ะ น้องน่ารักมากเห็นปะเด็กๆมากินต้องชอบแน่เลยอ่ะ ดีอ่ะมันจุยมากอร่อยจัง ราคาเห็นไหม กินจนกินไม่หมด เต็มโต๊ะขนาดนี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการตุ๊ดโหยออกจากบ้าน <laughs> วันนี้เรานะคะได้มาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เอยเชียงใหม่ใจแล้วก็ด้วยความที่ปีหนึ่งเรามาเชียงใหม่เนี่ยไม่ต่ำกว่าปีละ สามถึงสี่ ครั้ง อันนี้คือต่ำๆนะ แต่ครั้งนึงเราจะอยู่ประมาณ ห้า วันขึ้นไปอะไรเงี้ยก็ด้วยความที่เรามาบ่อย ก็จะมีเพื่อนๆน่ะถามเรามาตลอดว่าเอ๊ะเชียงใหม่อะไรอร่อย ซึ่งเชื่อไหมคำถามนี้แม้กระทั่งตัวคนเชียงใหม่เองก็ตอบเรายากมาก เพราะว่ารสปากแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ทีนี้แหละคุณผู้ชมค่ะเรามีหนึ่งร้านที่จะแนะนำคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปกินอาหารไทยนะไม่ใช่อาหารเหนือ ถึงจะมาอุ๊ยทำไมมาภาคเหนือไม่กินอาหารเหนือ เดี๋ยวก่อน ร้านนี้เป็นร้านอาหารไทยที่วิจิตรศิลป์สวยงาม อร่อยเลิศเลอดียังไงตามดิฉันมาเลยค่ะ ซึ่งเส้นทางไปก็จะผ่านทะเลสาบเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ความลึกดัง <laughs> พันเมตร เรามาเป็นช่วงมรสุมพอดีนะคะ ก็จะมีอะไร survivor หน่อยนิดนึงละกัน ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมค่ะ และนี่คือร้านจันแจ้ง ร้านอาหารครัวอาจารย์สายหยุดนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ ชมหน้าของร้านเต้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 นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าร้านนี้เนี่ยมีความน่าสนใจเอิงเอยยังไงครับก็จะมีรางวงรางวัลจากวงใน แต่ว่าที่สำคัญต้องจอง ต้องจองนะคะ ต้องจองเขาจะมีห้องต่างๆ อะไรต่างๆ จองนะคะ คือเข้ามาก็แบบอย่างนี้แล้วค่ะ นี่ยังไม่ได้สั่งเลยนะ นี่คือเราได้เรือนอะไรที่เรือนนี่แหละ ก็จะเป็นร้านชิลๆน่ารักน่ารักเมนูก็จะเป็นเห็นไหม เป็นอาหารไทยชาววังที่แบบไม่ได้มีดีแค่รูปนะ เดี๋ยวเราจะลองสั่งของจริงมาให้ดูว่าไอ้รูปที่เราเห็นว่าอุ๊ยใช้รูปเพื่อการโฆษณาหรือเปล่า เดี๋ยวคอยดูนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าเราเนี่ย จะสั่งแล้วเดี๋ยวดูของหวานดิ อ่ะ อันนี้ให้ดูเมนูคร่าวๆ เดี๋ยวจะสั่งมากินให้ดูนะจ๊ะ เขาจะรับเราด้วยนี่ มะม่วงน้ำปลาหวานเป็นออเดิร์ฟก่อนเป็น appetizer <laughs> ให้กินโฮน้ำปลาหวานก่อนจอยๆจ้า คุณผู้ชมคะ อาหารก็มาอยู่ต่อหน้าเราแล้ว จริงๆ ในเมนูทุกเมนูน่ากินมาก น่ากินทุกอย่าง แต่ว่าโต๊ะเต็มแล้วได้แค่นี้ คุณดูเข้ามาดูใกล้ๆที่รักเข้ามาดูใกล้ๆ เห็นไหมว่ารูปถ่ายที่เขาเอาลงปกเอยอะไรเอยกับของจริง ไม่ต่างกันเลยนะคุณผู้ชมคะ และที่สำคัญอย่าลืมว่าเร็วมาก เร็วสุดๆ เร็วแบบไม่ถึงสิบนาทีเนาะ ได้หมดนี่เลยคุณผู้ชม อึ้งเหมือนกันว่าเขาทำพวกนี้ได้เร็วมาก และก็เท่าที่ดูเมนูจะเป็นอาหารไทยกึ่งอาหารใต้เนาะ จะเป็นอาหารไทยกับใต้รวมกัน ใครที่ชอบอาหารแบบเนี้ยสองอย่างอาหารไทยอาหารใต้ก็ก็มาจอยนะคะ เดี๋ยวความไวของเขาไม่ใช่แค่ไวนะคะ รสชาติก็ดีด้วย อืม ไปเปิดที่ก่อนก่อนคุณผู้ชมค่ะ นี่หมูฮ้อง โอ้ย อืม ดีอ่ะมันจุยมาก อืม แล้วก็กุ้งซอสมะขาม ความกุ้งเอ่ยจะมีแป้งเคลือบเบาๆ ใครรักกุ้งซอสมะขาม แค่เห็นก็จะ enjoy แล้วอะ แล้วก็ซอสหอมมาก กุ้งดีมาก อืม น้ำพริกเนี่ย เขาให้มาเยอะมาก น้ำพริกกะปิ โอ้ นี่เราเริ่มกินกันก่อน อืม อันนี้เป็น น่าจะเป็นเนื้อปูผัดผงกะหรี่ อืม ไม่เลี่ยน เหมือนทุกที่ แห้งมาก เป็นที่แรกที่ผัด ออกมาได้แห้ง จะไม่ใช่เนื้อปูผัดผงกะหรี่ที่เราคุ้นชินอะค่ะ จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แกงเผ็ดไก่กะลามะพร้าวคุณผู้ชมค่ะ อืม อธิบายไม่ถูกแต่อร่อย แล้วก็นี่ อืม ต้มส้ม อืม อันนี้เป็นต้มส้มภาคกลางนะคะ จะอมหวาน แล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆ แต่ไม่เผ็ดเหมือนภาคใต้ อุ๊ยเก๋อะแต่คนมาดูนี่ก่อน นี่นี่ กุ้งชุบแป้งทอดเขาตั้งชื่อว่าซากุนาชมสวน เธอดูดิ เขาเอากุ้งมาแต่งแบบนี้อ่ะ น้องน่ารักมากเห็นปะ เด็กๆมากินต้องชอบแน่เลยอ่ะ แล้วอืม กินยังไงดีไม่อยากกินน้องเลย อืม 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 มิ้นด้วย ปลาขมิ้นทรายปลาทรายทอดขมิ้น มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะ อร่อยจัง ใครชอบน้ำพริกคุณดูนี่ น้ำพริกเอ่ยจริงใจจริงจัง เลือกได้เลย ไข่ปูกะปิอาจจะไม่กะปิเหรอ อืม ไป กินข้าวกันดีกว่าค่ะ
อืม อร่อย
พี่ว่าชอบอะไรสุด วันนี้ให้
ต้มส้ม
วันนี้ใครชนะ
ต้มส้มปลากระพง
ให้ต้มต้มที่หนึ่งเหรอ
ใช่
เหตุผลที่ชอบคือ
รสมือแม่
โอเครสชาติที่แม่ทำใช่ไหม
ใช่เหมือนแม่ทำ
ถ้าถ้าไปกินที่บ้านแม่ทำไม่เหมือนตบหน้านะ
หนูอะเหรอ
อืม
หนูชอบผงกะหรี่เพราะหนูไม่ค่อยกินผงกะหรี่เท่าไหร่เพราะมันฉุนแต่ทีเนี้ยมันไม่ได้ฉุนมากสำหรับคนแบบไม่ชอบกินอ่ะกินได้ดีเลย
อืมทำไม มันไม่ค่อยมีน้ำเลี่ยนๆเนาะ
ใช่
เออไม่มีกลิ่นผงกะหรี่ที่ฉุนๆนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราชอบอันนี้กะทิเนี่ย
อ๋อแกงคั่วไก่แกง
ไม่รู้ว่าแกงอะไร
เป็นพวกไก่
เผ็ดไก่
เออเออ
กะลา
อืม
กับอันนี้ ไก่น้อยแต่หายหมดแล้ว <laughs> กุ้งรูปไปทอดใช่
อืม กุ้งชุบแป้งทอดใช่ไหม อ่ะแล้วสองอันนี้ใครชนะหนูว่า
อันนี้
โอเคเจ๊ชอบ
วางไม่วางไม้ไม่วางช้อนเลย
ทำไมอ่ะ
จะกินให้หมดเลย
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาอร่อยทุกอย่างนะ
อร่อยจริง
อร่อยแต่อร่อยทุกอย่าง
นี่
แต่ของเจ๊ชอบอะไรรู้ไหม
อืมอร่อยทุกอย่าง
นี่เจ๊ชอบปลาทอดขมิ้นเพราะมันกินได้ทั้งตัวแล้วก็ไม่ต้องกินก้างแล้วทอดกรอบออกมาดีมากแล้วไม่
อืม
กรอบดีมาก
คาวเลย ใช
ไม่คาว่เลย
ถ้าจะลองเราก็ชอบมันเนี่ย เพราะว่าเป็นคนชอบกินน้ำพริกแล้วน้ำพริกก็มีเยอะหลายแบบแล้วมีผักลวกผักต้มผักสด ของทอดแซมดี ดีจอยมากเขามีอันนี้มาให้ด้วยนะคะกล้วยเชื่อมมาล้างปากที่แรกเราคิดว่าเป็นกุนเชียงนะครับไม่ใช่
ฟรีนะ
อันนี้มาให้ฟรีเอามาล้างปากเก๋นะ
อืมมาแถมมาแถม
อืม
เลิศ ไม่รู้ว่า
อืม
อืม
แข็งปะ
แข็งนิดหน่อยแต่ว่า อร่อยนะ
หวานปะ
หวานน้อย
อืม
นึกว่าของฟรีจะไม่อร่อยอร่อยเฉย
อืม
อร่อยแม้กระทั่งของฟรีอ่ะ
อืม
อืม คือจริงๆเนี่ยขนมทุกอย่างเรากินบ่อยมากนะฮะจ่ามงกุฎอะไรเอ่ยแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องกินมาตัวนี้คือนี่ค่ะ สัมปนี เพราะว่าไม่ค่อยหากินได้ง่ายๆเลยและเด็กสมัยนี้ก็ไม่รู้จะว่าเนี่ยนี่คือสัมปนีด้วยนะ เออ ก็คือขนมที่ติดฟันเราคล้ายๆขนมผิง <laughs> มันคือขนมผิงแล้วก็แบบแต่ดีอ่ะ มีฝอยทอง มีทองหยิบทองหยอด เม็ดขนุนจ่ามงกุฎเยอะแยะ มีชุดใหญ่ด้วยนะคะในชุดเล็กใครที่สนใจกินชุดใหญ่ก็สั่งอันนี้คือ เรากินคนเดียวก็ จอยๆชุดเล็กแล้วกันเนาะ อืม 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 มา ดีไหม
อืม
ดี
ไม่หวานโดด
ใช่ดี
เหมือนมาดี
ดีดีดี
อุ๊ย
เลิศ ราคาเห็นไหม กินจนกินไม่หมดเต็มโต๊ะขนาดนี้
อืม
ราคาดีมากดีจริง
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะมาปิดรายการในรถนะคะเพราะว่าที่ร้านคนเขาหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเลย คือจะสรุปง่ายๆครัวอาจารย์สายหยุดเนี่ยเราไม่สามารถบอกทางแบบเป็นชิ้นเป็นอันได้ว่าอยู่ถนนเส้นอะไรอยู่อะไรเงี้ยเราไม่ใช่คนเชียงใหม่นึกออกปะแต่ว่าให้คุณเปิด จี พี เอส นะคะมาได้เลยไม่ไกลไม่ไกลตัวเมืองเชียงใหม่คือเราเดินทางจากเส้นนิมมานมาสิบสามนาทีถึงแล้วว่าใกล้มากนะคะแล้วก็อาหารสรุปง่ายๆอร่อยเกือบทุกอย่างเลยและความพิเศษที่คุณจะตื่นเต้นคือสวยและเร็วมีอยู่ที่นี่แล้วก็จะเป็นอาหารแบบ feel อาหารไทยอาหารภาคกลางบวกอาหารภาคใต้อะค่ะใครที่ชอบอาหารแนวนี้ก็ให้มาลองทานดูราคาวันนี้เรา special มากราคาไม่ลดก็ช่างเถอะตอนไม่ลดก็ สองพันห้าร้อย แล้วนะแต่วันนี้เขาลดพิเศษให้เพราะว่าเนี่ยไฟดับเขาไม่ได้เปิดแอร์ให้เราเขาลดลดให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยขอบคุณร้านด้วยนะคะยังไงก็ฝากร้านนี้เราไม่ได้อะไรนะวันนี้เราถ่ายคือเราเสียเงินกินเองเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราอยากแนะนำร้านนี้ให้คนที่มาเที่ยวเชียงใหม่หรือคนเชียงใหม่เองเชื่อไหมหลายคนคนเชียงใหม่ไม่เคยกินร้านนี้เรามั่นใจมากว่าร้านนี้อร่อยถูกปากแน่นอนนะคะยังไงก็ลองมาชิมดูค่ะถ้าเราบอกว่าอร่อยก็อร่อยฉันเธอเธอเสียเงินได้จีดออะไรวะไปแล้วบ๊ายบาย